ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาพี่น้องครับ หาว่าไม่ลงไม่รู้นะครับ ไม่ทำก็ จะไม่เห็นนะครับพี่น้อง อาคลิปนี้นำเสนอว่าที่นาหนึ่งไร่ เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ขนาดไหนจะพอดีเลยนะครับ พี่น้องดูคลิปนี้นะครับ อาคลิปนี้ผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นที่นาหนึ่งไร่เราจะเปิดไว้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เวลาแสงแดดมาเขาก็ทำงานนะครับ หากแสงแดดอ่อนหรือแสงแดดไม่มา เขาก็จะหยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดไหน นะครับ นี่แหละครับ อาพี่น้องนะครับณโลกปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถผลิตเองทานเองได้จะดีนะครับ หากเรามีที่นาแค่หนึ่งไร่หรือครึ่งไร่สามารถ ทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ ข้อสำคัญเรื่องน้ำนะครับ นำเสนอให้พี่น้องเจาะน้ำบาดาลเลยนะครับ อันนี้น้ำบาดาลผมเจาะแล้วก็เตรียมที่ใส่ปุ๋ยจุดเดียว ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องสองนิ้วนะครับใช้แผงสามแผง นี่แหละครับพี่น้องสามแผง ก็เอาแผงขนาด สี่ร้อยจะดีนะครับจะลองเปิด นะครับพี่น้องเริ่มมาแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ พี่น้องหาว่ามีสระก็เปิด เก็บไว้ในสระนะครับ แล้วค่อยสูบจากสระไปลงที่นาขนาดแปลงเล็กๆนะครับ ได้ผลนะครับพี่น้อง เราไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยนะครับนี่ใช้พลังงานธรรมชาติแบบนี้นะครับสำหรับที่นาหนึ่งไร่ นะครับ อันนี้แต่เช้านะครับประมาณ จะถึงหนึ่งโมงแล้วน้ำก็ไหลขนาดนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมปิดเอาไว้นะครับหาว่าปิดเอาไว้น้ำก็จะไหล นี่แหละครับจะไหลไปตามท่อ นี่ครับ พี่น้องลองทำดู เราได้นาปรัง นาปีนะครับที่นาหนึ่งไร่ใช้ทานเองตลอดทั้งชีวิตนะครับอยากได้พันธุ์ไหนปลูกเอานะครับพี่น้อง เราก็จะได้ข้าวอินทรีย์ เอาไว้ทานนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูทั่วนะครับ ผมทำที่ไหลลงสองจุด นี่แหละครับพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้นแหละครับ อันนี้ผมก็ทำสะพานลงนะครับ เอาไว้ให้อาหารปลานะครับผมจะเอาปลามาปล่อย ปล่อยไม่เยอะนะครับ สองพัน ตัวปลาดุก นี่แหละครับพี่น้อง แล้วเราก็จะมีความสุขมากนะครับหาว่าทำนาแค่หนึ่งไร่ นะครับ ใช้วัสดุมากมายก่ายกอง ใส่ไปเลยนะครับแล้วเราก็จะได้นาอินทรีย์ไว้ทานเอง เราอยากกินอะไรล่ะครับ ข้าวมะลิหอมก็ใช้พันธุ์มะลิหอมเราอยากจะกินข้าวเจ้าใส่ข้าวเจ้าอยากจะกินข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียว นะครับ เพราะซื้อเขามีแต่สารพิษนะครับพี่น้อง ทีนี้ในจุดนี้ครับว่าเราทำแค่หนึ่งไร่เราก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เลี้ยงปูได้นะครับ เลี้ยงปลาก็ให้อยู่แบบธรรมชาตินะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดูนะครับผมจะเลี้ยงในช่วงการทำนาปรังนี่แหละครับเพราะว่าผมได้ เพาะไว้แล้วนะครับ ได้อนุบาลไว้แล้วนะครับปลาดุก สองพัน ตัวผมจะเอามาลง ในที่นาหนึ่งไร่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ หากว่าเรา เจาะน้ำบาดาลใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็แทบจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วก็จะทำนาตลอดทั้งปีได้ หากว่าใช้เทคนิคใช้วิธีการนี้นะครับ หากว่าข้าวออกรวงเหลืองๆพี่น้องก็เพาะกล้าไว้เลยนะครับ ไม่มีใครดำเราก็ดำในครอบครัวเรานะครับ ก็สามารถเอา ไว้ทานเองได้นะครับในครอบครัว นะครับ นี่นะครับพี่น้อง หากว่าจะ ทำนาหนึ่งไร่ตลอดทั้งปีใช้วิธีนี้นะครับ ไม่เหนื่อยแน่นอน นะครับ อยากจะตกเบ็ดก็มาตกเบ็ดเอาปลานะครับอยากจะจับปูก็มาจับปูเอาในที่นา นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็สุดาฟาร์มทำให้ดูนะครับตอนนี้ก็จะเข้าเข้าเป้าหมายแล้วนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องคอยติดตามดูว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะทำอะไรนะครับ ในช่องสุดาฟาร์มของเรานะครับ วันนี้ก็นำเสนอให้พี่น้องได้ดูก่อนนะครับว่า อยากจะทำนาตลอดทั้งปีนะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะครับเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาดสองนิ้ว นะครับใช้ขนาดสี่แผงหรือสามแผง แล้วแต่จำนวนวัตต์นะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนเราก็จะได้ข้าวกินตามที่เราอยากได้กินนะครับว่าจะกินพันธุ์ไหน นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ